วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีย้าย
แต่ของก็ตกเจ้า
นางก็ไปถ่ายมาจากคลิป
เข้าบ้านใหม่จ้
เออ
ก็ได้นะ
าบ้านของเต้นะจ๊ะ
รวมหลายๆอย่าง
บ้านใหม่ของกองเต้จ้า สร้างเสร็จแล้วนะจ๊ะ
เต้มายืน
วันนี้ก็ได้ทำพิธีย้ายเข้ามาอยู่ก่อนจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจของคนในบ้านนะจ๊ะ ก็ทำพิธีแบบเรียบง่ายนะจ๊ะ ตามสะดวกของเรา วันนี้เป็นวันดีจ้ะวันพฤหัส เหมาะกับการย้ายเข้าบ้านใหม่นะจ๊ะ วันนี้ก็เลยเอาฤกษ์เอาชัย ทำกันวันนี้จ้ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีการทำบุญบ้านนะจ๊ะ ฉลองขึ้นบ้านใหม่จ้ะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารเพลที่บ้านนะจ๊ะ ครอบครัวเล็กๆก็เริ่มก่อตั้งขึ้นแล้วนะจ๊ะ สำหรับการแยกย้ายจากบ้านเดิมจากบ้านของพ่อของแม่ไปสู่บ้าน
ไป
หลังใหญ่หลังใหม่จ้ะ
เต้เลย
โอ้ย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไป
โอ้ยหนักเงินหนักทองอะไรเนี่ย
ไปที่นอนนู่นเลยไป
นักนี่
ไปในห้องเลย
ไปที่นี่อะไรก็ได้
แกขีดโรย
ดาวเรืองอ่ะนะ
ดาวเรืองก็โรย
ไปเต้ขึ้นนอนเลย
เดี๋ยว
พี่เต้พี่เต้เร็ว
พ่อด้วย
ไปพี่เต้ขึ้นนอน
ให้อยู่รุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนี่แหละ
ไปเต้ไปนอนเราจะนอนสามคนนะ
เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนี่เด้
โอ้ยโว้ย
อ
เต้ถือตัง
แต่ทำท่านอน
ไป
นอนเลย
อยู่กันขึ้นนอนจองกันขึ้นที่นอน
เต้นี่โอ้ยถือตังขึ้นนอนเอานั่งก่อนไอ้ พ่อก็นอนนะแม่ก็นอนนะ ได้ถือตังร่ำรวยนะขึ้นที่นอน
เช้าค่อยตื่นเด้อ
ไป
จะได้ฝัน
ฝันนะ
กลาง
เออ
นั่นนั่นไว้ก็ไปนอนเถอะฝันเออไป
เอา ตามีแต่ใบเขียวๆฝนไม่ตกมันแรงนะ
ไปก็นอนก่อน
มันออกดอกสีเขียวไปมีแต่เหลือแต่ใบเฮ้ยดอกไม่ออก
เต้หันหน้ามาหายายสีเต้หันหน้ามา
เต้ หันหน้ามาตรงนี้
เนี่ย
หันหน้าโอเค
เออ